น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่ถ้าเออไม่ทางจะเลิก พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อย
แต่แล้วทำเฉยเมยเดียวไว้ลงเลยใครจะเลี้ยวแล ถ้าน้องนั้นยังสงสารตัวพี่เลิกไปไหนๆกับแม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
ไม่ช้าจะไปขอแน่แม่พ่อและแม่ ไม่ ขัดขวาง
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงกับสามชาติแล้วกันนะครับผมในรอบนี้
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราคอยควันตาให้มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือน มีนา นั่งกอดเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนละถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจ ยังห่วงคอยจนรัวพฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนาคอยหามิถุนาโกผ่านเลย ไป ลืมไอดินกลิ่นน้ำหลงอยู่เมืองฟ้าสิงหาถึงกันยาไม่มี อนง สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรงนี้ วันเพ็ญละไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยัง รักมันจนทันว่าผ่านน้ำนอง น้องพี่ไปโลกเจ้าคงไม่กลับคืนมา หา เรา
ขอบคุณครับ อ่ะผ่านพ้นไปกับการรำถวายมือของน้องๆนางรำทั้งสองคณะนะครับผมนะ บัตรธรรมดานะครับใบละห้าบาทนะครับผมนะก็เป็นบัตรธรรมดาก็ได้สี่เพลงนะครับผมนะบัตรเหมาสี่เพลงเหมือนกันหนึ่งร้อยบาทแล้วก็บัตร วี ไอ พี นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เต้นได้ทั้งค่ำทั้งคืนเลยนะครับก็ขอเพลงมาได้นะครับทุกบัตรทุกใบเลยนะครับผมนะในช่วงแรกๆเราก็ขออนุญาตเป็นรำวงย้อนยุคกันไปก่อนก็แล้วกันนะเรื่อยๆกันไปก่อนนะครับผมนะก็
ครับ
สวัสดีกับคุณพี่ด้วยนะครับโอ้เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาหิ้วหิ้วไปแล้วล่ะ
อ้าว หลับไปแล้วหลับแล้ว โอ้โหเครื่องติดตั้งแต่หัวค่ำเลยนะพี่ชายเนาะ
โอ้ให้มันได้แบบนี้ดิ
เออ
ไม่ อ่ะพี่พี่เต้นอยู่ข้างล่างนะพี่นะ ไม่ต้องอันนี้ห้ามเลยนะอย่าขึ้น
มีพื้นที่เฉพาะตัวพื้นที่เฉพาะตัว
อ่านะอ่าสวัสดีกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวช่วงแรกๆนี้เป็นย้อนยุคย้อนยุคกันไปก่อน
ใช่แล้ว
นะครับผมนะก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับผมนะมีมีงานมีการครั้งใดก็ติดต่อพวกเราได้นะทีมงานเพชรใหม่น้ำเพชรนะครับผมนะแล้วก็พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งค่ำคืนนะครับผมนะกับ
ครับ ถูกต้องแล้ว
รำวงย้อนยุคนะครับอีกอีกหนึ่งค่ำคืนนะครับผมนะเป็นคืนสุดท้ายในในเทศกาลนี้นะครับผมนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ครับ เดี๋ยวให้ร่วมสนุกกันแบบหวานๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะเก็บบัตรเก็บตั๋วแล้วกัน
ครับผม
เรียนเชิญครับจัดให้ในรอบนี้แล้วกันหวานๆแล้วกันครับผม
เรียนเชิญทุกท่านครับผม ขึ้นสู่บนเวทีเลยเด้อ ยกเว้นคนเดียวนะฮะ ไม่อส อสห้ามกันสามสี่คนเมื่อกี้นี้
ต้นตาลยืนตรงเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เวลาเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี เอวบางยิ้มกว้างช่างสวยอะไรสวยภาพบาดใจ มองที่ไรหลงรักคนดี เห็นแล้วเพลินใจสุขฤทัยจังเลยต้นตาลยืนตรงเรามารำวงคณะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เวลาเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี เอาเรียนเชิญนะครับจัดให้ในรอบหวานกันก่อนนะจ๊ะ อยากรำไปส่งยิ้มไปช่างสวยแจ่ม ถนนหม้อแกงหน้าแดงแดงช่างหวานมัน รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ ต้นตาลยืนตรงเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เวลาเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
สวัสดีกับทุกๆทีมงานด้วยนะครับผม
ร้องไก่ คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
เอาฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ แมวกัดสายไหม
สวัสดีกันที่เพจลั่นโชว์ด้วยนะครับผม
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
ต้นตาลเมืองกรองเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน และเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีต้นตาลเมืองกรองเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน และเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ชัดช้า ส่งมอบต่อเนื่องจังหวะรำวงแล้วกันนะครับ มามามาร้องเพลงนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวก็สุขสนุกกับกายเอายนยา ลงถึงดาวดาวก็สุขสมดังสมสุขและสนุกพิโรมอยู่กับเราชมรมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีเรื่นรมเทปะเทปะเทปะเรามาสุขใจเราใจดื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ มามาเรามาร้องเพลงนำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวก็สุขสนุกกับกายเอายนยา ลงถึงดาวดาวก็สุขสมดังสมสุขและสนุกพิโรมอยู่กับเราชมรมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีรื่นรมเทปะเทปะเทปะเรามาสุขใจเราใจรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ ยังอยู่กับจังหวะรำวงแถวเราต่อเนื่องแล้วกันนะครับ
กับรอบหวานๆรอบแรกนี้
จัดให้เลย
จัดให้แล้วนะ
เอ้ย
สนุก
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มไฟใกล้ไปอีกนิดชี้เข้ามาหน่อยน้ำมันมีน้อยนิดหน่อยแล้วก็โทษเอาเลยน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดนิดถูกนิดถูกหน่อยคือมือมันจอสนิทถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยโอ้เราเช่านาชาวไรห่างไกลบางกอกน้ำไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเราก็ติดเกียร์ไม่ต้องเสียงตามเชยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟขวัญใจไม่ต้องระแวงหากมีเจ้าการเกินเชิญให้น้องจงแยงอย่าความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟคุยหน่อย ถ้าตกหลุมอากาศ ไม่เป็นไรเอาใหม่ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มปล่อยใกล้กับไฟอีกนิดชิดไม่น้อยน้ำมันมีน้อยเปิดหน่อยแล้วก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดถูกนิดถูกน้อยอย่าเถือมือแล้วชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยโอ้เราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเชยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟนอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงหากพี่ก็ง่ายเหลือเกินเชิญให้น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟที่กัน
สามชาติสามชาติบ้างครับผมสุพรรณ อยากจะไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้น อีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังและเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกทีช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม วัดโพธารามเมืองจำมองเห็น ตอนวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั้น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นสังทองเมืองสุพรรณ อยากจะไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้น อีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังและเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ขอบคุณครับ อ่ะหมดรอบหวานๆนะครับผมหมดรอบหวานๆเดี๋ยวรอบต่อไปเป็นบัตรธรรมดา
ใช่แล้ว
นะใครมีบัตรธรรมดาถือไว้ในมือนะครับผมนะก็เดี๋ยวขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับผมเดี๋ยว ต้องเก็บบัตรไหม คณะกรรมการครับมีใครเก็บบัตรไหมเอ่ยหรือยังไง แจ้งผมด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลงกันก่อนก็แล้วกันนะซื้อบัตรซื้อตั๋วรอกันไว้เลยนะครับผมนะบัตรธรรมดานะครับห้าบาทนะครับใบละห้าบาทนะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะก็กรรมการวัดบอกจัดให้สี่เพลงเลยนะครับผมนะก็ตามคำขอตามคำแนะนำกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็บัตรเหมานี่ หนึ่งร้อยบาทนะครับมีราคาพิเศษด้วย
อ่าฮะ
นะครับหนึ่งร้อยบาทนี่คือเต้นได้สี่เพลงเหมือนกันนะครับผมแต่บัตรพิเศษนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ทั้งค่ำทั้งคืนเลยเหมาๆกันไปนะครับผมนะก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะร่วมด้วยช่วยกันกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเป็นบัตรธรรมดาก่อนกันแล้วกันรอบแรกๆนี้นะครับผมนะไปใน
ใช่แล้ว
จังหวะ ย้อนยุคเก่าๆกันก่อนก็แล้วกันนะเดินทางกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมในช่วงแรกๆนี้นะครับผมขอบคุณทางคณะกรรมการวัดด้วยนะฮะ อ่า ป้ายข้างบนนะครับนะถ้าหากว่าทะเลาะวิวาทนะเกิดการทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายนะฮะจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงน้องๆนางรำแล้วก็พวกเรานักดนตรีนะครับผมนะก็
ใช่แล้ว
ชดใช้ทั้งหมดเลยนะถ้ามีเรื่องมีราวในค่ำคืนนี้นะครับผมนะก็ เบานิดเบาหน่อยนะครับผมนะอภัยกันได้นะครับผมก็อย่ากระทบกระทั่งกันกันแล้วกันนะก็มีความสวยงามมาให้ดูมาให้ชมกันนะครับผมนะก็ใครที่ ชื่นชอบก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นมาได้นะครับผมนะก็ร่วมด้วยช่วยกันก็แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นบัตรธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับผมนะต้องเก็บบัตรไหม
อ่าฮะ
เก็บนะฮะ เก็บอ่ะพี่ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาขึ้น
โอเค เดี๋ยว standby นะบันไดเดี๋ยวขึ้นมาจะไม่ได้เก็บบัตรจะเป็นเต้นแทน
อ่ะต้อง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 ให้พี่ขึ้นก่อน
อ่า
พี่พี่ขึ้นมาเก็บข้างบนไหม เอาข้างล่างเลยอ่ะโอเครู้เรื่องเอาเก็บข้างล่างนะส่งบัตรให้เจ้าหน้าที่นะครับผมนะ เจ้าหน้าที่จะตรวจอาวุธก่อนขึ้นนะฮะ
โอ้โห
<laughs> อ่ะต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะฮะ จังหวะ
บัตรธรรมดาจัดให้แล้วกันครับเรียนเชิญครับตั้งต้นกับจังหวะตะลุงแล้วกันครับในผลงานเพลง สาวนาสาวแฟนครับ
หากมีเวลาไปเยี่ยมกันนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟอยู่เรือนข้างทาง อย่ามัวไปจ้อง ติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินทุ่มตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่ทุ่งผักบุ้งแกงบัว จะสาวตามส่งอย่าไปลงตามหัว เป็นความบำเรอระวังตัวกันหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลูกนาบ้าพี่พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ลูกนาจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้านนา คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับไปยังน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้ สวยงาม เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้าพี่พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ลูกนาจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับไปยังน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยงาม
ต่อจังหวะรำวงแล้วกันนะครับกินฟางนางลืมน้ำ
ของนางว่ามันเชื่อนหวาน สามไม้สายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริน เขาดึงให้เจ้าแต่ก่อนใจกันวันนอ พนอไม่ทันถามถึง โลกน้องโดนมาตั้งแต่น้อย อุ้มหอยไว้หากลับมาคำ เจ้าทิ้งคันไทยทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ขวัญคืนสามชื่นเจ้าลืมดงนา เคยนั่งอยู่ริมคันนา อายกินยาเรามาคุยกัน ผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เมื่อแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่เลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน หน้านาคนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร พี่กสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง
จังหวัดระมงในรอบนี้นะครับผมกับผลงานเพลงกินฟางนางลืมนะครับ พิเศษกับบัตรธรรมดาทุกบัตรทุกใบกันด้วยนะจ๊ะ
เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยาเรามาคุยกัน ผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เมื่อแค่ไหนหัวใจสองเราสุขสันต์ที่เลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน หน้านาคนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร พี่กสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจที่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง
เอาส่งต่อจังหวะโซนแล้วกันนะครับผมในรอบนี้คุณแม่รักทำไมไม่บอกครับ